ชีพครับ
อาชีพเด็กเอ๋ยเด็กดี เพลงผลไม้นะครูบีได้ยินมาแล้ว
โอเคค่ะ เดี๋ยวเริ่มที่น้องเกลก่อนเนาะน้องเกล เดลต้าแล้วก็ตามด้วยพาคินเนาะ น้องเกลเริ่มได้เลยค่ะ
หน้าไปนู้นไม่ต้องมาหันมาหายาย
ฉันชอบผลไม้ กล้วยไข่และละมุด
ทั้ง
เงาะมังคุดลานตาลำไย ขนุน
หน่อยนะ
แตงโม ที่กระม่วงใบใหญ่ฝรั่งพุทรา
โอ้โหเยี่ยมยอดมากเลย
ยกมือน้อง
ร้อง ท่า
ร้องเพลงผลไม้ครับ
เดี๋ยวจ้าเชิญครับ
ฉันชอบผลไม้กล้วยไข่และละมุดเงาะมังคุดตาล
ลำไย ขนุน
น้อยนาแตงโมแดงไทย
ไม่จบไม่เป็นไร
ฝรั่ง
มะม่วงใบใหญ่
ใหญ่ฝ
ฝรั่งพุ
ทรา
โอเคเยี่ยมมากเลย ต่อไปพาคินค่ะ พาคินแล้วเดี๋ยวตามด้วยน้องพาวนะลูก
แล้วเดี๋ยว
ค่ะ
จินจะร้องเพลงอาชีพครับ
ร้องเลย
โอเคเริ่มเลยค่ะ
รักษาผู้ป่วยตำรวจช่วยปราบปรามผู้ร้ายชาวนาปลูกข้าวมากมายทหารทั้งหลายปกป้องบ้านเมือง
โอ้โห สุดยอดเลย ต่อไปน้องพาวค่ะ
เดี๋ยวก่อนลูกเอาเพลงอะไรบอกคุณครู
น้องพาวเพลงอะไรคะ
เด็กเอ้ยเด็กดีค่ะ
เริ่มเลยค่ะ
โอเคค่ะเพื่อนๆร้องตามด้วยนะ หนึ่ง สอง สาม
เด็กเอ้ยเด็กดีต้องมีหน่อย
ที่
เก็บยามด้วยกัน นับถือศาสนา จงรักษาธรรมเนีย
มัน
ครูแม่ครูแม่ครูอาจารย์
สีวาจานั้นต้องสุภาพ
อ่อนหวาน ยึดมั่นกับตันยู
เป็น
ผู้รู้รักการงาน
เด็ก
จะต้องสังเชี่ยวชาญ
ต้องมานั่งบากบันไม่เกีย
จไม่
แต่รู้จักออมประหยัด
แต่รู้จัก
ตลอดกาล ความใจ
นักกีฬา เหมาะกับการสมัยชาติพัฒนา
สิบทำตนให้เป็นประโยชน์
รู้ตอบบุญคุณโทษ
สมบัติชาติ
ต้องรักษา เด็กสมัยชาติพัฒนาเป็นเด็กที่ทางชาติไทยเจริญ
เด็กสมัยชาติพัฒนา ชาติ เอา
เจริญ
น้องพาวเพลง
อ๋อโอเค
ได้ หนูยังได้หยิบไมโครโฟนหนูเพื่อจะร้องค่ะ
จะเอาเพลง
โอเคเดี๋ยวเรามาสวัสดี ร้องเพลงสวัสดีไปพร้อมๆกันเลยนะคะ
วางในมือ
สวัสดี
สวัสดี วันนี้เรามาพบกันเธอและฉัน
และ
ฉัน
พบกันแล้วสวัสดี
ดี
พบกัน
แล้วสวัสดี
ค่ะ
สวัสดีคุณครูปอน
ก็อย่าเร็ว
สวัสดีคุณปอน
ก็
สวัสดีค่ะ
อยาก
คุณครูจิ๊ก คุณครูบีป่า
สวัสดีค่ะครูบีสวัสดีค่ะคุณครูปอน
คุณครูบีไปประชุมแป๊บหนึ่งเดี๋ยวกลับมานะคะกิจกรรมแรกนะคะเดี๋ยวเราจะเจอกันในกิจกรรมเกมการศึกษา อะไรคะน้องพาว
คุณครูหายหรือยังคะ
คุณครูหาย
คุณครูดีคุณครูจิ๊กดี
ครูไม่คุณครูบีหายหรือยังคะ
ครูบีไม่ได้เป็นอะไรลูก
จะไม่มี
โอเคค่ะเด็กๆจ๋าเด็กๆปิดไมค์ให้คุณครูปอนก่อนนะ ปิดไมค์ให้คุณครูก่อนนะคะ โอเคเดี๋ยวเรามาเจอกัน
ไม่ต้องก็
โอเคค่ะเดี๋ยวเรามาเจอกันนะคะในกิจกรรมเกมการศึกษาและสารสัมพันธ์นะคะเด็กๆเดี๋ยวคุณครูปอนมีคลิปวิดีโอขั้นตอนวิธีการทำวิธีการเล่นให้เด็กๆดูก่อนนะคะ ระหว่างที่ดูให้เด็กๆวางดินสอวางสีวางอุปกรณ์ที่จะทำกิจกรรมหนูทำได้ลงก่อนนะคะให้เด็กๆดูวิดีโอวิธีการก่อนนะ โอเคค่ะ จอขึ้นไหมคะครูจิ๊ก
ขึ้น
ขึ้นไหมคะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกันอีกครั้งในกิจกรรมเกมการศึกษา ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปดูอุปกรณ์และขั้นตอนวิธีการเล่นกันได้เลยค่ะ อุปกรณ์มีดังนี้เลยค่ะ ใบกิจกรรมเกมอนุกรมตัวเลข 1-5 สีไม้และกรรไกรค่ะ ในขั้นตอนแรกให้เด็กๆลงมือระบายสีเกมการศึกษาของเราได้เลยค่ะ โดยให้เด็กๆระบายสีให้ครบทั้ง3ใบเลยนะคะ
เด็กๆลองสังเกตตัวเลขและสีที่คุณครูใช้ระบายใน รูปร่างต่างๆนะคะ ลองสังเกตดูนะ
เมื่อเด็กๆระบายสีเสร็จเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนต่อมาให้เด็กๆนำเกมการศึกษาแผ่นรูปมาตัดเป็นชิ้นส่วนต่างๆ ตามแบบของคุณครูได้เลยนะคะ วิธีการเล่นให้เด็กๆสังเกตจำนวนตัวเลข 1-5 ด้านบนหัวกระดาษ หลังจากนั้นให้เด็กๆนำชิ้นส่วนของตัวเลขที่เราได้ตัดไว้ มาเติมลงในช่องว่างให้ถูกต้องตามลำดับตัวเลขนั่นเองค่ะ เมื่อเล่นเสร็จแล้ว เด็กๆอย่าลืมเก็บเกมเข้าที่ให้เรียบร้อยด้วยนะคะ
โอเคค่ะ เด็กๆได้เห็นวิธีการเล่นเกมไปแล้ว
สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกับคุณครูในกิจกรรม
โอเคค่ะ เด็กๆเห็นวิธีการเล่นเกมไปแล้วตอนนี้มีเด็กๆคนไหนกำลังระบายสีอยู่หรือเปล่าเอ่ย โอเคเดี๋ยวคุณครูปอนมีเพื่อนบางคนเสร็จแล้วมีเพื่อนบางคน กำลังระบายสีอยู่เลย เดี๋ยวเราไปดู เด็กๆคนไหนที่ระบายสีอยู่ระบายได้นะคะ เดี๋ยวคุณครูปอนให้เวลาระบายอีก5นาทีแล้วเดี๋ยวเราไป
คุณพ่อยังไม่มี คุณยายยังไม่มี
โอเคครับแชปเดี๋ยวแชปรอคุณพ่อนะเดี๋ยวคุณพ่อส่งไปให้นะครับลูกคุณพ่อมารับกิจกรรมไปแล้วนะ เดี๋ยวแชปเล่นกับจอของคุณครูไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเล่นกับจอของคุณครูไปก่อนนะ โอเคค่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนาะเดี๋ยวเด็กๆวางมือจาก วางลิ้นวางสีก่อนเดี๋ยวไปดูที่จอของคุณครูปอนก่อนเดี๋ยวเราไปลองไปเล่นเกมพร้อมๆกันก่อนนะคะ เห็นจอไหมเอ่ย เห็นจอไหมคะครูจี๊
ครู เห็นครับ
เห็นครับโอเคครับขอบคุณครับกิจกรรมเกมการศึกษาและสารสัมพันธ์นะคะอาจจะมีแผ่นเกมด้วยกันทั้งหมด3แผ่นมีแผ่นเกมด้วยกันทั้งหมด3แผ่นเลย2แผ่นแรก2แผ่นแรกนะคะ2แผ่นแรกที่มีสามเหลี่ยมเรียงกันมีสี่เหลี่ยมเรียงกัน มีวงกลมเรียงกันแบบนี้นะคะ2แผ่นแรกนะจะเป็นแผ่นหลักและแผ่นสุดท้ายที่มีวงกลมหกเหลี่ยมสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมคางหมูห้าเหลี่ยมสลับสลับกันไปเป็นแผ่นลูกนะแผ่นสุดท้ายเราจะใช้กรรไกรนะคะตัดนะคะเด็กๆตัดออกมาเป็นชิ้นๆแต่ว่าแผ่นหลักเราจะไม่ตัดนะ2แผ่นแรกเราจะไม่ตัดเราจะตัดแผ่นสุดท้ายนะคะ ระบายสีให้เรียบร้อยแบบนี้เลย คุณครูใช้สี ใช้สีชมพูระบายสามเหลี่ยมระบายสามเหลี่ยมทั้งหมดเลยอันไหนที่เป็นสามเหลี่ยมบ้างคุณครูก็ระบายสีชมพูหมดเลย เพื่อที่จะได้ง่าย ในการตามหาตัวเลขนะคะ ต่อไปเป็น สี่เหลี่ยม อันนี้เขาเรียกสี่เหลี่ยมข้าวหลามตัด สี่เหลี่ยมข้าวหลามตัดแบบนี้นะคะ เราก็จะใช้คุณครูจะใช้สีฟ้า ห้าเหลี่ยมคุณครูก็จะใช้สีส้มระบายสีส้มทั้งหมดเลย วงกลมใช้สีเขียว แล้วก็หกเหลี่ยมใช้สีม่วงแล้วก็สี่เหลี่ยม อันนี้เป็นผืนผ้านิดๆนะคะ ใช้สีเหลืองแล้วก็เป็นสี่เหลี่ยมคางหมูคุณครูใช้สีแดงเด็กๆอยากจะใช้สีอะไรก็ได้นะคะเด็กๆ ตามใจเด็กๆเลยแต่ถ้ารูปเดียวกันใช้สีเดียวกันจะช่วยให้เด็กๆตามหาตัวเลขได้ง่ายยิ่งขึ้นนะคะ แบบนี้เลยนะคะจากนั้นเราก็ใช้กรรไกรนะคะตัดแผ่นลูกนะ ตัดแบบนี้เลยตัดตามเส้น สีดำเลยนะคะเป็นรูปสี่เหลี่ยมก็ตัดสี่เหลี่ยมเป็นรูปวงกลมก็ตัดวงกลม โอเคค่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูเกมกันดีกว่า ว่าเป็นยังไงเด็กๆเห็นด้านบนตรงนี้ไหมเดี๋ยวนะครูปอน ด้านบนตรงนี้ ที่คุณครูเดี๋ยวคุณครูปอนจะ ลากเส้นไว้ตรงนี้นะคะ อันนี้เป็นตัวเลข ตามลำดับ1ถึง5มี1มี2มี3มี4แล้วก็มี5ทีนี้เรามาดูเกมแถวแรกแถวแรกที่เป็นสีชมพูตรงนี้นะ ที่เป็นสีชมพูที่เป็นสามเหลี่ยม เด็กๆเปิดไมค์ตอบคุณครูปอนได้เลยนะมันมีเลข3แล้วก็มีจุดๆๆก็มีเลข5
ตอบ
สี่ครับ
มีเลข1กับเลข4เด็กๆคิดว่าเป็นเลข
เป็นเลขอะไร
เลขสี่
4ใช่หรือเปล่านะเดี๋ยวลองคลิกก่อนนะ ว่าจะใช่จริงๆหรือเปล่า ใช่เลข4จริงๆด้วย3แล้ว4แล้วก็ อะไรคะ แล้วก็5นะ ต่อไปมีภาพสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมสีฟ้านะมีจุดๆเลข1เลข2เลข3เลขข้างหน้าเลข 2 คือเลขั
เลขหนึ่งคร บ
3 4
มีเลข1มีเพื่อนตอบเลขอื่นอีกไหมนี่มีเลข1กับเลข4มีใครตอบเลข4ไหมคะ
เลขหนึ่ง
ข้างหน้าเลขอ่ะตอบเพื่อน
เบอร์ครับเลขหนึ่ง
ชัปเปอร์เลข1เพื่อนเพื่อนคนอื่นล่ะคะ
มีค่าด้วย เลขอะไรคะ
อันนี้
ข้างหน้าเลขอะไรเลขหนึ่งค่ะ
เลขหนึ่งค่ะ
เลข1เด็กๆดูจอของคุณครูปอนนะแล้วก็ตอบแต่ว่าถ้าคนไหนทำเสร็จแล้วสามารถเล่นของตัวเองได้เหมือนกันนะถ้าเข้าใจวิธีการเล่นแล้วนะ
ใจถึงมาดับ
จะเฉลยแล้วนะเลข1ใช่ไหม เลข1 เหมือนอะไรนะ
นี่ มันเสาอะไรลูก
รู้สักธง
เหมือนเสาธงโอ้
อ่ะพูด
เราเลขหนึ่งสาวธงครับ
เลข1เสาธง ใช่จริงๆด้วยโอ้โหยอดเยี่ยมมากเลยยอดเยี่ยม ต่อไป
ชิกกี้
ภาพห้าเหลี่ยมห้าเหลี่ยมเด็กๆดูซิมีเลข 1
เลขสองครับคุณครู
แล้วก็มี จุด
เลขสองครับ
โอ้เลข
เลขสอง
2โอ้เลข2 ไปเฉลยกันเลยโอ้โห
เลขอะไรลูก เลข
แสดงว่าเด็กๆห้องนี้นะเก่งตัวเลขกันมากๆเลย
เปิดลันลาค่ะคุณครู
1 ถึง 5 1 ถึง 5แม่นมากเดี๋ยวต่อไปต้องเพิ่มเลข6ถึงเลข10แล้วแหละ1 ถึง 5เริ่มง่ายไปแล้วเนาะใช่ไหมคะ
เดี๋ยวเราจะทำอย่างนั้น
ต่อไปนะมีเลข1เลข 2 เลข
เลขอะไร
เลข 1เลข2เลข3ครับคุณครู
จุด มีเลขอื่นมี3กับ4มีใครตอบ4ไหม
เลข3ผีเสื้อลันลาครับคุณครู
เลข3ผีเสื้อลันลาโอเค โอเคเลข3โอ้โหเกมนี้ง่ายมากๆเลย ต่อไป หกเหลี่ยมที่เป็น
เอาเลขอะไร
เลขอะไรคะ
เลข 4ครับคุณครู
เลข 4 พิมพ์ของเลขั 4อ๋อมีเพื่อนบอกให้ว่าเลข4เหมือนเรือใบ
เรือใบคร บ
นั่น
เหมือน
นั่นอย่า
คะ มีใครยืนยันคำตอบอีกไหมมีใครเลข4อีกไหมคะ
เลข 5มาน้ำครับคุณครูเลข5มาน้ำ
เลข โอเคโอเคครับเลข4เรือใบแล้วข้อต่อไปมีเลข3เลข4แล้วก็จุดๆเป็นเลข
คุณครู
เลข 5ครับ
อะไรคะ เลข5ม้าน้ำใช่ไหม เราก็ ใส่เลข5หยิบแผ่นลูกมาใส่ มี3มี4แล้วก็5นั่นเองสุดท้าย จุดๆเลข3แล้วเลข4อะไรอยู่ก่อนเลข3นะ
เลข2ค่ะ
2หรือ4
บอกคุณครู
ลันลาครับ
เลข 2ครับ
นั่น
เลข
ค่ะเหมือน
เลข2เหมือนเจ้าเป็ดลันลาโอ้โห
อันนี้คือเรือคุณครูเรือใบครับ
เด็กๆ เหลือเลข4เรือใบ 2เหลือเลข4เรือใบ2อันไม่ใช่คำตอบเนาะ
เรือใบ หมู
คำตอบที่ถูกต้องเด็กๆเก่งมากเลยเยี่ยมมากเยี่ยมมากตอบคำถามได้ตอบเรื่องตัวเลขได้เก่งมากๆเลยเดี๋ยวแอบไปกระซิบครูบีว่าเพิ่มเลข6ถึงเลข10ให้เด็กๆกันเลยดีกว่า ทีนี้ มาถึงสารสัมพันธ์ของเรานะคะเด็กๆหน้านี้นะที่อยู่ในช่องสี่เหลี่ยมสีเขียวนะคะเด็กๆเป็นหน้าที่เด็กๆต้องตอบคำถามกับคุณพ่อคุณแม่ ที่ต้องตอบคำถามกับคุณพ่อคุณแม่นะให้เด็กๆตอบเองเลยนะเด็กๆคิดว่าในปัจจุบันเนี่ยในตอนณเวลาตอนเนี้ยมีอาชีพอะไรบ้างที่เด็กๆรู้จักมีอาชีพอะไรบ้าง
ไป
ลองเด็กๆลองตอบมาเลยมีอาชีพอะไรบ้างนะที่เด็กๆรู้จัก
มีอาชีพ บ้างที่หนูรู้
มีคุณครู
เรารู้จักอาชีพ
มี
ใช่
ตำรวจครับ
คุณครูตำรวจมีอะไรอีกคะเด็กๆ
ตำรวจ
ครับ
ตำรวจเชฟ
มีคุณหมอครับคุณ
มีชาวนา
คุณครู
หมอ
มี
ยามนางพยาบาล
คุณหมอ
คนเลี้ยงสัตว์
ตอบไม่รู้ว่า
หนูรู้
ไม่ใช่ตอบ
เร่ง
มีอาชีพอะไรอีก
เป็นขั้วเป็นอะไรอ่ะ
อาชีพถูกแหละ
เป็นธาตุ
พูดดี
โอเคเยอะมากๆเลยได้ยินเสียงเด็กๆตอบโอ้โหตอบเสียงดังฟังชัดมากเลย
ตำรวจ
โอเคโอเคเยี่ยมมากเดี๋ยวให้เด็กๆไปตอบคุณพ่อคุณแม่นะมีอาชีพอะไรบ้างรู้จักอาชีพอะไรบ้างตอบเยอะๆเลยให้คุณพ่อคุณแม่เขียนเยอะๆเลยเขียนมาแล้วเดี๋ยวคุณครูบีคุณครูปอนคุณครูจิ๊ก มาอ่านนะเวลาที่เด็กๆส่งงานมานะ แล้วอาชีพในฝันเด็กๆอยากจะทำอาชีพอะไร
อาชีพ
อาชีพ
ใครอยาก
เลี้ยงสัตว์
อะไร
อยากเป็นเชฟ
อยากเป็นเชฟอยากเป็นอะไรนะเมื่อกี้ภาคีอยากเป็นอะไรนะลูก
ลูกคุณอะไร
อยากเป็น
วิศวกร
อยากเป็นวิศวกร
อยากเป็นอะไร
อยากเป็นอะไรอีกมีใครอยากจะเป็น
หนูไม่อยากเป็นชาวนาหนูอยากเป็นคุณหมอ
อ๋อไม่อยากเป็นชาวนาอยากเป็นคุณหมอได้เหมือนกัน
เก่งมากเห็นไหม
บ้านสีกันนะ
เดี๋ยวลูก
บ้านสี
เด็กๆอยากจะเป็นอาชีพอะไรก็ได้ได้หมดเลยขอแค่เด็กๆมีความตั้งใจ มีความตั้งใจตั้งใจเรียนตั้งใจเรียนตั้งใจฝึกฝน ตั้งใจฝึกฝนตอนนี้เป็นเด็กๆก็ตั้งใจเรียนกับคุณครูเชื่อฟังคุณพ่อคุณแม่เมื่อโตขึ้นเด็กๆก็สามารถเป็นอาชีพอะไรก็ได้ที่เด็กๆอยากจะเป็นแค่มีความตั้งใจแค่มีความตั้งใจมุ่งมั่นให้เต็มที่ มีความขยันมีความอดทนเราก็จะได้ทำอาชีพที่เราใฝ่ฝันนะคะ แล้วก็ เพราะอะไรเพราะอะไรเมื่อกี้ที่เด็กๆตอบคุณครูมาเพราะอะไรเด็กๆถึงอยากเป็นเชฟ เพราะอะไรถึงอยากเป็นวิศวกร
สร้างบ้านให้ดี
โอ้อยากจะสร้างบ้านให้ดีๆอ๋อที่อยากเป็นวิศวกรเพราะอยากสร้างบ้านให้ดีๆทำไม
คุณหมอค่ะหนูจะเป็น
รักษาผู้ป่วย
คุณหมอเป็นหนูไม่ได้เอาเครื่อง คุณหมอมา
อ๋ออยากเป็นคุณหมอแต่ได้ไม่ได้เอาเครื่องมือหมอมาไม่เป็นไรเดี๋ยวกลับบ้านไปแล้วเอามาให้คุณครูดูก็ได้กลับบ้านที่ยโสธรแล้วค่อยเอามาให้คุณครูดูได้นะแล้วทำไมถึงอยากเป็นคุณหมอคะ
ทำไมหนูถึงอยากเป็นคุณหมออยากรักษาผู้ป่วย
หนูว่าหนูอยากเป็น คนรักษาผู้ป่วย
คุณหมอ
อ๋ออยากเป็นคุณหมอรักษาผู้ป่วยโอเคเลยค่ะถ้าเกิดว่าคุณครูบีคุณครูปอนคุณครูจิ๊กไม่สบายโตขึ้นเด็กๆต้องดูแลรักษาคุณครูด้วยนะ
หนูนะ
โอเค เดี๋ยว หน้าต่อไปก็จะเป็นเพลงอาชีพนะคะ เดี๋ยวรบกวนผู้ปกครองนะคะเติมคำว่า
คุณหมอมา
ปราบปรามนะคะจะเป็นคำว่าปราบปรามนะพอดีว่า ในสารสัมพันธ์ตกไปนะ ขีดเพิ่มตรงนี้ได้เลยเพิ่มคำว่าปราบ โอเค เพิ่มตรงนี้นะคะ ฝากเพิ่มให้คุณครูด้วยนะ หนังสือไม่สวยเลยโอเค ระบายสีนางพยาบาลสดสวยให้คุณครูด้วยนะคะ
ค่ะ
โอเค แล้วก็อันนี้มีทั้งเชฟ แล้วก็มีทั้งชาวนาชาวสวนนะคะ ระบายสีให้สวยงามด้วยนะ ในสัปดาห์นี้เด็กๆเรียนรู้เกี่ยวกับอาชีพต่างๆมากมายเลยใช่ไหมคะ ไม่ว่าจะเป็น อาชีพการเกษตรที่มีทั้งการประมง การปศุสัตว์ที่เลี้ยงสัตว์ การปลูกพืชผักหรือการผสมผสาน เป็นแม่ค้าพ่อค้า อาชีพฟรีแลนซ์ ยูทูบเบอร์ เกมเมอร์ นักวิทยาศาสตร์ นักนวัตกรรมต่างๆมากมายเลย ไม่ว่าจะอาชีพอะไรนะคะ เขามีความสำคัญทุกอาชีพ ชาวนาก็มีเป็นอาชีพที่สำคัญอีกอาชีพหนึ่งอย่างเช่นชาวนาเนาะ ชาวนาก็มีหน้าที่ปลูกข้าว ถ้าเกิดไม่มีชาวนา เราก็ไม่มีข้าวกิน เพราะฉะนั้นอาชีพนี้ก็สำคัญ อาชีพค้าขายก็สำคัญ ถ้าไม่มีแม่ค้ามาขายของ เราก็ไม่มีอาหาร ไม่มีอาหาร ไม่มีสิ่งของที่เราอยากจะได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นของเล่นผักผลไม้ต่างๆนะคะ ยูทูบเบอร์ อาชีพยูทูบเบอร์ก็จะเป็นคนที่สร้างวิดีโอรีวิวสิ่งของต่างๆ เอ๊ะ สิ่งนี้ดีหรือไม่ดี บางทีเราเห็น เรายังไม่มั่นใจว่า เอ๊ะ มันดีหรือมันไม่ดีนะ พอเราไปเห็นรีวิวจากยูทูบเบอร์หลายๆคนเขาบอกว่า อันนี้มันดีนะ เราก็จะตัดสินใจได้ง่ายขึ้น ได้ง่ายขึ้นในการที่จะซื้อสิ่งของสิ่งนั้นนะคะ โอเค ซึ่งอาชีพนะ แบ่งเป็น2ประเภท ก็คืออาชีพอิสระก็คือทำคนเดียวเลยไม่ขึ้นตรงกับใคร อยากทำ เป็นงานที่ไม่ต้องใช้คนเยอะนะคะ แล้วก็ต่อไปเป็นอาชีพรับจ้างก็คือเป็นคนที่มีนายจ้าง มีเจ้าของกิจการ นะคะ มีอาชีพมีอยู่2ประเภท แล้วก็หน้าสุดท้ายเป็นของเด็กๆให้เด็กๆช่วยพี่นักดับเพลิงไปดับไฟกันด้วยนะ เด็กๆลองลากเส้นเราจะไปเส้นไหนกันดี เด็กๆลองลากเส้นนะ ถ้าไปเส้นนี้คุณครูปอนลองเดินทางตรงไปก่อนนะ เดินทางตรงไป ถ้ามาทางนี้ โอ้โห เจอทางตันไปไม่ได้ เราก็ต้องไปทางอื่นนะคะ เด็กๆ ลองลาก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 ดู ว่าเราจะไปทางไหนได้ เดินตรงไป ถ้ามาตรงนี้ก็เจอทางตันเหมือนกัน เดินขึ้น เดินขึ้น เอ๊ะ มานี่ แบบนี้ ได้เลยเหมือนกัน ได้เหมือนกันหรือจะโค้งโค้งมาก่อนก็ได้นะคะ ได้เหมือนกันแล้วก็ระบายสีให้สวยงาม โอ้ ง่ายมากๆเลย โอเคค่ะ เด็กๆเยี่ยมมากเลย สุดยอดไปเลย วันนี้เด็กๆสามารถตอบตัวเลขคุณครูปอนได้นะคะตอบอาชีพที่ตัวเองอยากเป็นอาชีพที่ตัวเองรู้จัก แล้วทำไมถึงอยากจะเป็นอาชีพนี้เด็กๆสามารถตอบได้หมดเลย ตัวเลข 1-5 เด็กๆเป๊ะมากๆ เยี่ยมมากๆนะคะ เดี๋ยวต่อไปจะเป็นกิจกรรมหนูทำได้ คุณครูปอนวันนี้ให้คุณครูปอนให้เวลาเด็กๆพักเยอะหน่อย เดี๋ยวเรามาเจอกัน 9:35 น.นะคะ ระหว่างนี้คนไหนที่ยังทำเกมไม่เสร็จอยากจะระบายสีเกมต่อได้เลยเหมือนกันนะคะ เด็กๆระบายสีเกมต่อแล้วก็เล่นเกมต่อได้เลยเดี๋ยวคุณครูปอนจะเปิดเพลงสนุกๆให้เด็กๆฟังนะคะ โอเคค่ะ น้ำ ใช่